สวัสดีครับผมจากโกเกษตรโฮมครับพี่น้องครับนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ สงกรานต์พี่น้องครับบ่ได้ก็ก่อนสงกรานต์ก็งานหลายๆงานหลายคักแล้วก็บ่ได้ออกมาเบิ่งไร่เลยพี่น้องบ่มีคลิปบ่ได้มาปะพบปะพี่น้องเลยเนาะ นะครับผมก็มื้อนี้ สงกรานต์ผมก็มีงานอยู่แต่ว่า ผมก็ติดธุระแล้วก็เลยขอพักเนาะ ขอพักมื้อนี้มีคุมงานพี่น้องเพราะว่าสงกรานต์ก็รู้กันว่ามีเทศกาลดนตรีเนาะ ผมก็เป็นฝ่ายรักษาความสงบก็เลย ก็มื้อนี้ขออนุญาตพักเพราะว่ามันหลายงานหลายมันก็หักโหมบ่ไหวเนาะ ก็มาสวัสดีพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็เลยออกมาเบิ่งไร่ทีนี้ผมพักแล้วผมก็ออกมาเบิ่งไร่ วันนี้นี่พี่น้องครับโอ้แดดร้อนอย่างแรงเลยพี่น้อง แดดสุดยอดเลยแต่ว่า ตัวนี้เป็นแปลงที่ว่าผมว่าสิถอนตอน6เดือนเนาะ6เดือนเพราะว่า6เดือนผมถอนไปรอบแรกแล้วอันนี้รอบที่2นะครับผมก็ตอนนี้ได้4เดือน4เดือนกับอีก15ประมาณ15มื้อมื้อนี้วันที่15นะครับ4เดือน15มื้อ อาจจะบ่ถึง15มื้อดีคือเนาะพี่น้องเนาะกับตีไปประมาณ4เดือนครึ่ง ก็ เหลืออีกถ้าผมสิถอนตอน6เดือนเนี่ย ก็เหลืออีกอยู่เดือนครึ่งไงผมว่าก็มีถ้าฝนตกนะครับมีสิทธิ์ลุ้นว่าสิได้ มีหัวที่ดีอยู่แต่ว่า มันฝนมันบ่ตกพี่น้องตอนนี้ก็ร้อนอย่างคักเลย ได้ยินข่าวว่าฝนสิมาก็บ่เห็นมาจักเที่ย ตกใส่ให้เที่ยเดียวนะครับแล้วหญ้าเริ่มขึ้นหญ้าเริ่มสิมีนี่ หญ้าเริ่มสิมีนำจักหน่อยแล้วเริ่มขึ้นแล้ว ตกใส่เที่ยเดียวแบบก็บ่แฮงปานใดดอกเราแต่ตกใส่ก็ส่ำว่าเอามาลวกเขานะครับ แต่ว่าผมมาเบิ่งลักษณะแล้วเขาได้ฝนขึ้นมาเนี่ยเขายืดนะเนาะพี่น้องเนาะยืดแล้วเขาก็ มีต้นที่อวบ ตัวนี้ผมให้ปุ๋ยไป รอบที่8นะครับผม8รอบแล้วปุ๋ยทั้งใบอย่างเดียวนะครับผมบ่มีปุ๋ยแล้วก็มีปุ๋ยรองพื้นอยู่นะครับเป็นปุ๋ยหมักรองพื้นแล้วก็ให้ปุ๋ยทั้งใบสูตรของผมเนี่ยให้ไป8ครั้ง งบประมาณอยู่ที่ประมาณ300กว่าบาทถึง400ประมาณนี้เนาะงบบำรุงเนี่ยแล้วงบประมาณเนี่ยยังบ่ได้ใช้งบประมาณหลายนะครับผมเบิ่งว่าผลผลิตเขาสิออกมาจั่งใดตอบโจทย์เราได้ดีบ่แต่ว่าผมเบิ่งลักษณะโครงสร้างของเขานะถ้าเอาสามารถเอาฝนตกแล้วสามารถจงไว้ฮอดขวบพี่น้อง ผมเบิ่งลักษณะต้นแล้วเขามีโครงสร้างที่ดีอย่างคักเลย ถึงว่าตอนนี้อันนี้เป็นสายพันธุ์ cmr 89 เนาะเขาสิมีใบ เริ่มติดใบหยิกแล้ว เริ่มติดโรคพี่น้องตอนนี้หน่อยนี่ที่พี่น้องก็ได้เห็นคลิปนี้อย่างงามเลยเด้พี่น้อง คือเขาบ่เป็นใบหยิกแต่ว่า ตอนนี้เขาเริ่มติดใบหยิกนะครับผมนี่ก็งามดีพี่น้องงามดีอยู่ นะครับผมแต่ว่าโครงสร้างเขาอย่างดีเลยนะครับผมโครงสร้างอย่างดี นะครับผมเดี๋ยว อันนี้ให้ปุ๋ยทั้งใบไป8ครั้งนะครับผมเป็นปุ๋ยสูตรของผมเองนะครับผม เนี่ยโครงสร้างบักอย่างดีเลยพี่น้องเบิ่งต้นแต่ละต้น คือโครงสร้างดีแบบใดคือเขามีลำที่อวบเนาะพี่น้อง มีลำที่อวบแล้วก็ ลำเสมออวบขึ้นไปสูง ก็จริงว่าเขาบ่มีความสูงเพราะว่ามันเป็นมันแล้งเนาะมันแล้งเขาสิบ่สูงคักนะครับแต่ว่าลำต้นเขามีแต่อวบตาที่แบบนี้นะ ผมเบิ่งจากประเมินแล้วนะ คือเขาสิมีโครงสร้างหัวที่ดี ว่านะครับเดี๋ยวเราลองเบิ่งนะครับผมเนี่ยมันจะเป็นโครงสร้างลักษณะเดียวกันกับแบบนี้เลย คือลำต้นที่อวบเนี่ยพี่น้อง ลำต้นอวบนะครับผมลำต้นอวบแล้วก็ตาที่ ลำต้นอวบตาที่เราตรงเนี่ยเงาเขาเนี่ย สิมีความตึงนะครับ เงาเขานี่มีความตึงพี่น้องเงาตรงเนี้ยมีความตึงนี่เขาเบิ่งบอกได้เลยว่า โครงสร้างของหัวเขาดีน่าจะดีแท้นะครับผมเดี๋ยวเขาเบิ่งกันพิสูจน์เบิ่งกัน โอ้ปาดมือสาวไปดินมันยังห่อนเลยพี่น้อง เดี๋ยวเขาเบิ่งกันนะครับ ว่ามันจะดีจังผมว่าบ่นะครับพี่น้อง แต่ว่าให้บอกว่า คือแรงเอ้ยบ่ดกแท้แน่นอนคำว่าดกบ่ดกพี่น้อง บ่ได้ดอกอัน10ขึ้นเนี่ยนะครับได้4-5ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว นะครับผมมันหน้าแรงพี่น้องมันหน้าแรงเขาต้องทำใจ นะครับผม เดี๋ยวเขาเบิ่งลักษณะของหัวเขาก่อน เอาทางไหนล่ะ <laughs> นะครับผมเดี๋ยวเบิ่งหัวเขา เป็นยังไงนี่ทางพี่ นี่เป็นดินทรายนะครับก็สามารถ ขุดออกได้อยู่ CMR 89นี่เขาสีเหงาพี่น้องเบิ่ง นี่โค้งหัวเขาเหงาเห็นไหมครับ เหงาดีกว่าเหงาบักคักเลย นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง เนี่ยเงาเขาใหญ่ขึ้นมาบวมมาแล้วหน่อย บ่ต้องห่วงพี่น้องถ้าเหงาเขาใหญ่แล้ว โค้งล่างเขาดีแท้แน่นอนล่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกไลน์กัน เพราะว่าหัวเขาจะมาโซนทางพี่ครับ มันบ่ดกครับผมมันหนานี่ นี่เห็นบ่พี่น้อง พี่น้องเบิ่งครับ ใหญ่พร้อมเลยครับเบิ่งครับ โอ้ใหญ่ใหญ่แท้ ใหญ่ดีนะครับผมโอ้เห็นหุงเลย ผมคือบ่เห็นหุงผมเหลี่ยมตาตรงเนี้ยเบิ่งพี่น้องบักยังไงเลยเบิ่ง นะครับ ก็บ่ดกครับแต่ว่าเขาสิใหญ่จังผมว่าล่ะ เนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย เขาสิมีความใหญ่เนี่ยมัน4 เดือนกว่าพี่น้องเบิ่ง เบิ่งนี่ครับ พูดละ3 ถึง 4 ถึง 5ประมาณนี้ครับผมทำใจไว้เลย เนาะผมเคยช่วงนี้ถ้าผมเฮ็ดคลิปมันในหน้าแล้งเนี่ยเราขุดเบิ่งหัวเนี่ยผมสิมักบอกว่าทำใจไว้โลดบ่ดกบ่ดกอีหลีแต่ว่าเขาสิมีความใหญ่อยู่พี่น้องเนี่ยนี่ก็3ก็ถือว่าโอเคเนี่ย นะผมถ้าได้ฝนมาอีกแล้วก็ ฝนมาอีกแล้วก็ปล่อยไว้อีกเดือนหนึง เป๊ะเนี่ย4มี5ครับต้นนี่มี5ถึง6แล้วหัวดีพี่น้องเบิ่ง หัวเต็มดีอยู่เด้ เอ้า ดินทรายพัง เนี่ย มีหกถึงเจ็ดเลย มันอะไรอะ ห้า หก เจ็ด ประมาณนี้ครับ เนาะ เอาเบิ่งคร่าวๆ พี่น้อง บ่ต้องเบิ่งหลาย เขาฮ้อน <laughs> หัวมันฮ้อนเนี่ย เนี่ย อีกอะ หัวหนึ่งอยู่พี้ ที่ผมเบิ่งแรกๆ สองหัวอยู่พี้ เอา สองหัว มีอยู่ มีหกถึงเจ็ดหัว พี่น้อง เนี่ยครับ เป็นไงครับ โอเคบ่ เนี่ย ผมว่าแบบนี้อะ สุดยอดเลยเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย ก็หัวดี โอเคเนาะ ผมเข้าไว้ซะพี่น้อง เขาฮ้อนนะครับผม ถือว่าโอเคเลยเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมันหน้านี่ แล้วก็แบบแล้งอีหลี มาเจอฝนกับฝนน้อยเดียว ฝนบ่แฮงนะผม เขามาเจอฝนกับฝนน้อยเดียวบ่แฮงนะผม บ่แฮง บอกไว้เลยนะผม มันแล้งแล้วเนี่ย โครงสร้าง คือมามั่นใจกันว่าโครงสร้างแบบเนี้ยพี่น้อง โครงสร้างแบบนี้เขาสิมีหัวที่ดีนะพี่น้อง อันนี้เป็นโซน CMR 89 นะครับ CMR 89 นะครับผม ปลูกในระยะที่ประมาณ 90 เซนถึง 1 เมตรนะครับผม มันจะมีโซนเกษตรศาสตร์อยู่พุ้น เกษตรศาสตร์ต้นที่สูงกว่าพี่น้อง เกษตรศาสตร์ต้นสูงกว่านะครับ เนี่ย แปลงทางนี้นะครับ โอ้ ต้นนี้น่าจะเป็นแขกดำ ต้นนี้แขกดำ ต้นใหญ่กว่าเขา สูงกว่าเขา เนี่ยพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งครับ เบิ่งคือเขาสิมีความอวบส่ำกันเลยเด้ เนี่ย ต้นอวบตาถี่เนี่ยพี่น้องเบิ่ง โอ้ เดี๋ยวผมจะเอาต้นนี้ให้เบิ่งเนี่ย ต้นนี้มีสามกิ่งแล้ว สามกิ่งแล้วเขาอวบ อวบ เดี๋ยวสิพาเบิ่งโครงสร้างหัวเขา ดีครับ ผมว่าเขาสิดีเนาะพี่น้องเนาะ เขาสิดี เขาสิดี แต่ว่าผมบ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ อาจสิดี โอ้ บ่ต้องก้นออกพี่น้อง มันอยู่เลิกเติบอยู่ เอ้า กะเบิ่งการันตีประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ผม มันฮ้อนแดดพี่น้อง ฮ้อนคักหลาย ฮ้อนอีหลีนะครับ พืชเขาทนได้นี่ก็สุดยอดแล้วนะครับ เอา มาเบิ่งกันพี่น้อง เดี๋ยวค่อยยังรอเบิ่ง อันนี้คลิปนี้ผมมาสวัสดีพี่น้องเนาะ มาสวัสดีกัน สวัสดีปีใหม่ไทย สวัสดีสงกรานต์พี่น้องเนาะ นะครับผม ก็เรื่องของมันสำปะหลัง ก็ให้ฝนตกมา เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันดุๆ เนาะพี่น้องเนาะ เจอกัน ตอนนี้ผมก็เตรียมไว้ทุกอย่าง ทั้งปุ๋ยทั้งหยังไว้เตรียมไว้หมดแล้ว แปลงที่ปลูกน้อยก็มี แปลงใหญ่ ปลูกใหญ่ใหญ่แล้วก็มี ปลูกบ่แม่นใหญ่แล้วแบบ 4-5 เดือน พร้อมที่ถอนก็มี แต่ว่าก็มันฝนบ่ตกก็ถอนบ่ได้ อันนี้ก็รอเบิ่งอีกประมาณเดือนหนึ่งหรือ 2 เดือนนะครับผม ที่ถอนนะครับ ตัวแปลงนี้ เพราะว่าต้องถอนออกอยู่แล้วนะครับ จั่งที่ว่า เพราะว่าเฮ็ดไปแล้วรอบ 6 เดือน เฮ็ดไปแล้วนะครับ เอา ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามคือเก่าครับ ไว้เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ ถ้ามีหยังก็สอบถามแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ส่วนคลิปนี้จากกุ๊กแสนมูลอะ สวัสดีครับผม